ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพิมพ์แบบรายงานภงด.1นะคะ แบบรายงานนะคะ ค่ะ เราจะเข้าไปนะคะ ใส่รหัสตรงที่ช่องนะคะ Search Menu นะคะ ตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ใส่รหัสเป็น PTAX1M ค่ะ ใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ เราจะทำการแก้ไขข้อมูลตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงของเดือนนะคะเป็น 02/2558 นะคะ วันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ เป็นวันที่ 28/02/2558 นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ เราจะให้ข้อมูลนะคะ แสดงทางจอภาพนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่จอภาพแล้วก็กดปุ่มปริ้นค่ะ เครื่องก็จะดึงข้อมูลมาให้เรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แบบภงด.1นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะมี รายละเอียดการจ่ายเงิน การหักภาษีนะคะ เราจะคลิกที่ด้านบนนะคะ เพื่อดูหน้าต่อไปนะคะ นี่จะเป็นหน้าที่2นะคะ หน้าที่2ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด Escape ออกค่ะ ค่ะ เราจะ ทำรายการนะคะ พิมพ์แบบภงด.เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ